จังหวัดนนทบุรี “คึกคัก”เพื่อนพ้องน้องพี่ร่วมอวยพรงานครบรอบคล้ายวันเกิด 72 ปีโกอ่าง พร้อมมอบเงิน 1 ล้านบาทซื้ออุปกรณ์เครื่องมือแพทย์ให้กับโรงพยาบาลบางบัวทอง ณ ห้องจัดเลี้ยง PP Hall ชั้น 6 PP Residence บางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี วันที่ 18 กันยายน 2568 เมื่อเวลา 18.00 น.ผู้สื่อข่าวรายงานจาก PP Residence บางบัวทอง นนทบุรี เพื่อนพ้องน้องพี่ร่วมอวยพรงานครบรอบคล้ายวันเกิด 72 ปี นายชูศักดิ์ พิพัฒน์วุฒิธร หรือโกอ่าง รองประธานกตตรสภ.บางบัวทอง และเจ้าของ PP Residence บางบัวทอง ประกอบไปด้วย นายอดิเรก อิงคนินันท์ อดีตประธานศาลฎีกา พลตำรวจตรีวิชัย สังประภัย อดีตรองผู้บัญชาการ ตำรวจนครบาล พลตำรวจตรีกิตติธเนศ ธนนันทวีสิน ผู้บังคับการตำรวจภูธรนนทบุรี ดร.สิทธิศักดิ์ เกี่ยวพงศ์พิพัฒน์ ประธานกตตรสภ.ปลายบางนนทบุรี และแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมงานกันอย่างคึกคัก ส่วนบรรยากาศงานครบรอบ 72 ปี งานเริ่มเวลา 18.00 น.ก่อนเริ่มงาน ได้มีเพื่อนพ้องน้องพี่เพื่อนสนิทมิตรสหายต่างทยอยเดินทางมาที่ PP Residence บางบัวทอง ซึ่งเป็นสถานที่จัดงาน มีการลงทะเบียนที่ล็อบบี้ชั้นหนึ่ง พร้อมพบปะและถ่ายภาพกับเจ้าภาพ จากนั้นเชิญร่วมรับประทาน เครื่องดื่มตามอัธยาศัย เวลา 19.00 น.ประธานกล่าวเปิดงาน จากนั้นเพลิดเพลินกับกิจกรรมภายในงานวงดนตรีและซุ้มอาหารต่างๆ ช่วงพิเศษเวลา 21.00 น.พิธีเป่าเค้กวันเกิดและร่วมอวยพรวันเกิดให้กับเจ้าของวันเกิด จากนั้นเพลิดเพลิน ด้วยการร้องเพลงคาราโอเกะ และเวลา 22.00 น.เจ้าภาพกล่าวปิดงานและขอบคุณแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมวันเกิด 72 ปี งานนี้งดรับให้ของขวัญส่งแต่ความปรารถนาดีต่อกันด้วยคำอวยพรและร่วมบริจาคทำบุญกับโรงพยาบาลบางบัวทอง เพราะมีเจ้าหน้าที่คอยรับบริจาคที่หน้างาน ใบเสร็จสามารถคืนภาษีได้เชิญทุกท่านร่วมบริจาคทำบุญด้วยกัน นอกจากนี้นายชูศักดิ์ พิพัฒน์วุฒิธรหรือโกอ่าง เจ้าของ PP Residence บางบัวทองร่วมบริจาคซื้ออุปกรณ์เครื่องมือแพทย์ ประกอบไปด้วยเครื่องผ่าตัดต้อกระจกจำนวนเงิน 1 ล้านบาทให้กับโรงพยาบาลบางบัวทอง โดยมีผู้อำนวยการโรงพยาบาลบางบัวทองเป็นผู้รับมอบ ต่อมาผู้สื่อข่าวได้สอบถามนายชูศักดิ์ พิพัฒน์วุฒิธรหรือโกอ่างเจ้าของ PP Residence ท่านได้กล่าวเพิ่มเติมกับผู้สื่อข่าวว่า ก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติ ทุกท่านที่มาร่วมงานคล้ายวันเกิด 72 ปีของกระผมในวันนี้ กันอย่างมากมาย กระผมไม่มีอะไรจะตอบแทนขอให้ทุกท่านที่มาร่วมงานวันเกิด ในครั้งนี้จงประสบแต่ความสุขความเจริญ ร่ำรวยเงินทองอย่าเจ็บอย่าจน คิดหวังสิ่งใดก็ให้สมหวังปรารถนาทุกประการ
มาเยอะดิ ชื่อจริงอาจจะเรียกยากนิดนึง ก็อ่านเนี่ยให้ผมมา
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะฮะ อำนวยพรให้โอ
เช่นกันนะคะอดีตประธานศาลฎีกาคนที่สองแห่งประเทศไทยขอบคุณครับต้องต่อด้วยคนดัง
โกอ่าง ถ้าผมจะพูดอะไรไปเนี่ย ถ้าขาดเจ๊เพนไปสักคน ซึ่งเป็นเพื่อนรักกัน ชื่อคุณมีชัยโกวิทเจริญกุล ที่
พ่อบอกว่าควรน้ำลายกันเอง จะได้ทานได้ทุกคนนะคะสุขสันต์วันเกิด ขอบคุณครับผม
สหรัฐแก้วตาภาพข่าวรายงานจากจังหวัดนนทบุรี